เดือนสิงหาคมเลขนี้ออกบ่อยห้ามพลาด งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคลิปนี้ป้าปักก็มีอีกหนึ่งแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆ สำหรับใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน นั่นคือเดือนสิงหาคมเลขนี้ออกบ่อย ที่ป้าปะได้ทำการย้อนหลังไป สามสิบสาม ปีห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะจากผลงานในปีที่แล้ว เลขออกบ่อยประจำเดือนก็ให้เข้ามาแล้วหลายงวดและสำหรับในปี สองห้าหกหก นับตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบัน ก็ยังคงเข้าต่อเนื่องกันแบบรัวๆ เช่น งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก เลขสองตัวบนที่เคยออกสองครั้ง เจ็ดสอง ก็กลับมาออกอีก ถัดมางวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกหก เลขสองตัวบนที่เคยออกสามครั้ง เจ็ดสอง ก็กลับมาออกอีกถัดมางวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกหก เลขสองตัวบนที่เคยออกสองครั้ง ศูนย์ห้า ก็กลับมาออกอีก รวมทั้งเลขสองตัวบนที่เคยออกสองครั้ง หนึ่งหก ก็ไปตรงกับผลการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ถัดมางวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก เลขสองตัวบนที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกัน ศูนย์สามสามศูนย์ ก็กลับมาออกอีก ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกสองครั้ง สองหก ก็กลับมาออกอีกแต่ออกเป็นตัวกลับ หกสอง และสำหรับในงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก เลขสองตัวบนที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกัน สามห้าห้าสาม ก็กลับมาออกอีก ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกสามครั้ง หนึ่งหนึ่ง ก็กลับมาออกอีก ดังนั้นพลาดไม่ได้เด็ดขาดสำหรับเลขออกบ่อยประจำเดือน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน ว่าเลขที่เคยออกในเดือนสิงหาคมและออกบ่อยจะมีเลขอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่เลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งหรือเลขสองตัวบน โดยเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกบ่อยคือ หกศูนย์ โดยออกซ้ำมาแล้วถึงสี่ครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกซ้ำมาแล้วสามครั้งมีสี่ชุดดังนี้ สามสาม สามห้า เจ็ดเจ็ด เก้าหนึ่ง ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีหลายชุดคือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเก้า สี่สี่ แปดหก เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าแปด ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลมีชุดเดียวคือ หนึ่งหนึ่ง ส่วนเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกันได้แก่ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ หนึ่งสาม สามหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง สองสี่ สี่สอง สองเจ็ด เจ็ดสอง สามแปด แปดสาม สี่แปด แปดสี่ หกเจ็ด เจ็ดหก ถัดมาก็จะเป็นเลขท้ายสองตัว โดยเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกบ่อยคือ เก้าหนึ่ง โดยออกซ้ำมาแล้วถึงห้าครั้งด้วยกัน ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้วสามครั้งมีห้าชุดดังนี้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ห้าเจ็ด แปดแปด เก้าสอง ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกซ้ำมาแล้วสองครั้งมีหลายชุดคือ สองแปด สามหก ห้าเก้า แปดสอง แปดหก แปดเก้า สำหรับเลขท้ายสองตัวที่เคยออกแต่ออกเป็นเลขเบิ้ลมีสามชุดได้แก่ ศูนย์ศูนย์ สองสอง สามสาม ส่วนเลขท้ายสองตัวที่เคยออกแต่ออกสลับตำแหน่งกันมีดังนี้ สองหก หกสอง ห้าแปด แปดห้า หกเก้า เก้าหก ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เลขที่เคยออกมาแล้วในเดือนสิงหาคมของปีก่อนๆ อาจจะกลับมาออกซ้ำอีกในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก นี้ก็เป็นไปได้ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊าสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกัน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะสาธุ สาธุ สาธุ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ